สวัสดีครับในปกิณกะสาระพิธีกรรมของเราในตอนนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของดนตรีในพิธีกรรมหรือบางทีเราอาจจะเรียกว่าดนตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งถือได้ว่าดนตรีเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากในการประกอบพิธีกรรมและบางทีก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนอยากจะมาร่วมพิธีกรรมเพราะว่ารู้สึกว่าทำให้เชิญชวนนะครับรู้สึกว่าทำให้เกิดการหล่อเลี้ยงในการร่วมพิธีกรรมนะครับและจริงๆแล้วพระศาสนจักรเองก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับดนตรีในพิธีกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอกสารที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมของพระศาสนจักรครับซาโกซังตุมคอนชิลิอุมข้อที่หนึ่งร้อยสิบสองได้กล่าวไว้ว่าการใช้ดนตรีนั้นเป็นสิ่งที่เราได้ใช้สืบต่อกันมานะครับเป็นประเพณีที่มีค่าและก็มีความสำคัญกับพิธีกรรมและโดยเฉพาะได้ย้ำนะครับว่ายิ่งถ้าดนตรีนั้นมีความสัมพันธ์กับพิธีกรรมมากเท่าไหร่ดนตรีนั้นก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าส่งเสริมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการร่วมพิธีกรรมและก็ทำให้พิธีกรรมนั้นมีความสง่างามมากขึ้นจากคำนิยามนี้เราจะทำให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วดนตรีไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวของเขาเองนะครับเพียงแต่ว่าถ้าดนตรีนั้นเอามาใช้รับใช้พิธีกรรมมากเท่าไหร่มันก็จะทำให้ดนตรีอันนั้นมันมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นข้อสำคัญก็คือคำว่าการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็ทำให้พิธีกรรมนั้นมีความสง่างามอันนี้ต้องเป็นหัวใจสำคัญของการใช้ดนตรีในพิธีกรรมก็จะคล้ายๆเรื่องของการตกแต่งในพิธีกรรมนะครับที่พ่อย้ำว่าพิธีกรรมต้องเป็นพระเอกส่วนสิ่งที่เอามาใช้จะต้องเป็นพระรองหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้พิธีกรรมนั้นโดดเด่นขึ้นเช่นเดียวกันในเรื่องของการใช้ดนตรีในพิธีกรรมนั้นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับดนตรีในพิธีกรรมเองก็ต้องตระหนักตรงนี้ว่าต้องทำให้พิธีกรรมนั้นเด่นขึ้นนะครับดนตรีรับใช้พิธีกรรมไม่ใช่พิธีกรรมเอามารับใช้ดนตรีเพื่อทำให้ดนตรีเป็นพระเอกนะครับการขับร้องเป็นพระเอกตรงนี้จะทำให้ดนตรีในพิธีกรรมนั้นอยู่ผิดที่ผิดทางไปนะครับสำหรับเครื่องดนตรีในพิธีกรรมตั้งแต่แรกเริ่มของพระศาสนาจักรเนี่ยก็ได้รับรองเครื่องดนตรีเพียงชนิดเดียวก็คือออร์แกนซึ่งออร์แกนในสมัยโบราณก็คือออร์แกนท่อหรือ pipe organ เป็นเครื่องกำเนิดเสียงด้วยใช้ลมในการผ่านท่อไปให้เป็นเสียงต่างๆนะครับซึ่ง pipe organ เนี่ยหรือเครื่องดนตรีของพระศาสนจักรเนี่ยก็จะมีทั้งขนาดเล็กและส่วนมากเป็นขนาดใหญ่ที่ติดกับผนังของตัววัดไปเลยทีเดียวนะครับซึ่งประเทศไทยเราหาไม่ได้นะครับส่วนมากจะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับแต่ต่อมาเองเนี่ยโดยเฉพาะหลังสังคายนาวาติกันที่สองพระศาสนาจักรเองก็ได้ยอมรับการใช้เครื่องดนตรีท้องถิ่นซึ่งแต่ก่อนมองว่าเป็นเครื่องดนตรีทางโลกออร์แกนเป็นเครื่องดนตรีของศาสนาส่วนเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเปียโนกีตาร์อะไรต่างๆนั้นจะมองว่าเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องทางโลกก็จะไม่ได้เอามาให้ใช้แต่ปัจจุบันหลังจากสังคายนาวาติกันที่สองเนี่ยก็ยอมรับเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ในพิธีกรรมมากขึ้นแม้กระทั่งดนตรีท้องถิ่นก็สามารถที่จะนำมาใช้ หากว่าทำให้พิธีกรรมนั้นได้รับการส่งเสริมให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับสำหรับบทเพลงหรือดนตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะแบ่งออกเป็นสองประเภทกว้างๆก็คือบทเพลงในพิธีกรรมกับบทเพลงเสริมศรัทธาบทเพลงในพิธีกรรมก็คือบทเพลงที่เราใช้ในการประกอบพิธีมิสซาหรือประกอบพิธีกรรมต่างๆซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่ใหญ่ๆก็คือบทเพลงภาคปกติหรือ ordinary คำว่าบทเพลงภาคปกติก็คือบทเพลงที่เราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับง่ายๆเลยก็คือบทเพลงที่เราขับร้องตามเนื้อความในบทประจำมิสซาเช่นบทข้าแต่พระเจ้าบทพระสิริรุ่งโรจน์บทศักดิ์สิทธิ์บทข้าแต่พระบิดาบทยอพระเกียรติบทลูกแกะพระเจ้านะครับซึ่งตรงนี้หลักในการแต่งหรือว่าในการขับร้องก็คือว่าต้องใช้เนื้อความจากตัวบทมิสซาโดยที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่าบทเพลงภาคเฉพาะก็คือบทเพลงเริ่มพิธีบทเพลงถวายบทเพลงปิดพิธีบทเพลงรับศีลพวกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเทศกาลต่างๆนะครับสำหรับอีกส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าบทเพลงเสริมศรัทธาก็คือเป็นบทเพลงที่เราแต่งขึ้นโดยฟังแล้วเพื่อจะได้สร้างเสริมความศรัทธาของเราที่มีต่อพระนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ก็ได้ไม่เกี่ยวข้องก็ได้แต่ว่าฟังแล้วเสริมสร้างจิตใจของเราให้ใกล้ชิดสนิทกับพระแต่ส่วนบทเพลงที่ในพิธีกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีหลักของการแต่งว่าจะต้องถูกต้องตามหลักเทววิทยาถูกต้องตามหลักของพิธีกรรมก็คือบทเพลงภาคนั้นมีหน้าที่อะไรก็ต้องมีเนื้อความที่ถูกต้องตามพิธีกรรมในภาคนั้นๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักกว้างๆของการแต่งบทเพลงและการนำบทเพลงที่เข้ามาใช้ในพิธีกรรมซึ่งไม่สามารถที่จะบอกโอ้ฉันชอบบทเพลงนี้ฉันก็จะเอามาใช้ภาคนี้โดยที่ไม่คำนึงถึงความถูกต้องทางพิธีกรรมอันนี้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบทเพลงเสริมศรัทธาเนี่ยอยากจะร้องอะไรหรือเอามาใช้เมื่อไหร่อันนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับตามศรัทธาที่เรามีและสุดท้ายก็คือสิ่งที่อยากย้ำเน้นก็คือว่าดนตรีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับไม่ว่าทั้งการขับร้องก็ดีหรือว่าการเล่นดนตรีก็ดีเนี่ยก็คือจะต้องทำให้พิธีกรรมโดดเด่นขึ้นนะครับดังนั้นพิธีกรรมไม่ใช่สถานที่สำหรับการแสดงความสามารถของทางนักดนตรีและก็นักขับร้องนะครับแต่ต้องเน้นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็คือคนที่มาร่วมพิธีกรรมจะต้องสามารถขับร้องได้ร่วมร้องไปได้นะครับบางที่จะใช้บทเพลงใหม่หมดเลยแล้วก็แสดงความสามารถทางดนตรีจนกระทั่งคนที่มาร่วมพิธีกรรมนี่อ้าปากค้างแล้วก็ตกตะลึงในความสามารถของทั้งนักขับร้องและก็นักดนตรีนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าผิดบทบาทหน้าที่ในการเป็นดนตรีในพิธีกรรมแต่สามารถทำได้นะครับถ้าเป็นการแสดงความสามารถหรือเราเรียกว่าคอนเสิร์ตซึ่งคอนเสิร์ตดนตรีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คืออีกรูปแบบหนึ่งที่อันเนี้ยเป็นเวทีสำหรับการใช้แสดงความสามารถของนักดนตรีและนักขับร้องนะครับแต่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเลยเอามาแสดงความสามารถกันเลยซึ่งอาจจะจัดในวัดก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ที่จะใช้ในพิธีกรรมเพื่อมาแสดงความสามารถของนักดนตรีดังนั้นเราก็ต้องคำนึงให้ดีนะครับว่าอะไรคือดนตรีในพิธีกรรมอะไรคือดนตรีที่เป็นเสริมความศรัทธาและอะไรเป็นการแสดงคอนเสิร์ตดนตรีในพิธีกรรมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้แล้วก็เพื่อจะได้ทำให้การ ใช้ดนตรีในพิธีกรรมนั้นถูกต้องตามวัตถุประสงค์ก็คือทำให้พิธีกรรมนั้นเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและมีความสง่างามนะครับ